เดี๋ยวมาแล้วเนี่ยก็คือจะเห็น biker หลาย ๆ คนนะครับ จะต้องเอาสติกเกอร์มาแปะ รู้สึกว่าจะผมผมรู้สึกว่าจะเด่นกว่าเพื่อนเลยฮะเนี่ย
อะไรฮะ
ตายแล้วโอ้โหแบกหามนำเที่ยวเนี่ยโอ้เด่นกว่าเพื่อนเลยแล้วทำลายกราฟิกสวยกว่าเพื่อนเลยฮะเนี่ย
ไอ้ของผม
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ผมนี่ครับมาโนมาโนพาเที่ยว
อ๋อ
ครับมีอยู่
<laughs> อันนั้นนะไปอยู่ในกลุ่มเด่นไงผมต้องแยกออกมาก่อนไง
ผม
ไอ้ที่มาก็ลองมาแปะดูนะฮะ
อยู่ตรงข้ามสะพาน
อยู่ตรงข้ามสะพานนี่สาวเพียบครับผัวเขาทั้งไอ้เมียเขาทั้งนั้น
เนี่ยน้องเขายิ้มยิ้มอยู่นะ
น้องเขาได้ยิน ไม่ได้หันมามองผมเลย
เมื่อกี้เขาก็ตกใจอยู่
เอาเลย
ไปสะพานสี่สิบหงค่ะ
หนูท่องหนูท่องมาใช่ไหม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ประวัติประวัติแรกๆคือไงเขาใช้ไม้อะไรทำ
หนูท่องมา
ไม้แดงกับไม้ตะเคียนค่ะ
ไม้แดงกับไม้ตะเคียนค่ะ
ไม่ใช่ไม้ไผ่เหรอที่จำได้คือเป็นไม้ไผ่ทั้งหมด
เมื่อก่อนค่ะ
ปัก
จะบอกว่าแดดโคตรร้อนเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานมอญสังขละบุรี เป็นแรงศรัทธาของหลวงพ่ออุตตมะแล้วก็ชาวมอญ สี่ร้อย กว่าคนร่วมแรงร่วมใจกันหาไม้ คือเป็นแรงศรัทธาของชาวมอญไม้ยุคแรกเป็นไม้ไผ่นะฮะ แล้วยุคต่อมาเนี่ยก็ไม้เต็งไม้ลังคือไม้ดีๆทั้งนั้นอ่ะแผ่นหนาใหญ่มาก นี่ครับสะพานมอญฮะ หลังกล้องตรงนี้จะเป็นเหมือนแพแพปลาแพพักผ่อน แพท่องเที่ยวนะฮะนี่เลยฮะ นี่เลยครับผมสองข้างทางครับฝั่งหลังของประเทศเมียนมานะฮะ วิถีชีวิต